ไม่มี มากูบอกแล้วมันต้องโดนของใหญ่ไอ้พาย
จะขอแล้ว
ไม่มีดิเฮ้ยเอ้ย gripper อยู่ในกล่องกูอะ เอาละครับนี่เจิมเจิมแล้วกู กูเล่าเหรอวะ
ไม่อยู่ฝั่งนี้
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย โดดด้วยอ่ะ ไอ้เหลาวะ
เราวัง
กูเรา มีมี
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่พี่อย่าให้เบรกแข็งมากนะ
ไม่แข็งไม่แข็ง โอ้ยหวานไปหน่อย
เฮ้ยอย่าอย่าแน่นอย่าแน่นมากนะ
ไม่แน่ไม่แน่ เฮ้ยหย่อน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  โอ้ย
กูเราอะ
เรามั้ง วิ่งกูเราใหญ่เว้ย
อุ้ย ไปสี่ไปห้าพี่ เฮ้ยพี่เกี่ยวปะเดี๋ยวผมนี่เนี่ย
อ่ะ แล้วมาเตะข้างหิน
พี่ปิดเบรกแน่นปะเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่ ใครหน่อยก็ได้ บอกแล้วกูเล่นเกมใหญ่
ใจเย็นใจเย็น ไปแล้วไปแล้วเอาเฮ้ยคืนด้วยพี่
เกินเกิน
พี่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 
โอ้ยเชี่ยตะโกนโดนหัวไอ้สัตว์
พี่ยัง
เฮ้ย โอ้ยเอ๋ ดู ไอ้ไง